ศัยกงศัลยกรรมเป็นบาปเป็นบาป
ขว้างงูไม่พ้นคอจริงๆ
ก็ต้องบอกเลยว่าไปต่ออย่าได้หยุดสวยกันสำหรับแพรรี่ไพรวัลย์นะคะหลังจากที่เจ้าตัวได้ตัดสินใจหันหลังให้วงการบันเทิงและตั้งใจที่จะกลับไปทำธุรกิจออนไลน์เล็กๆอยู่ที่บ้านต่างจังหวัดกับครอบครัวดูแลคุณแม่ที่กำลังป่วยค่ะโดยก่อนหน้านี้นะคะแพรรี่ค่ะก็ตัดสินใจขึ้นเคียงปลูกผมครั้งแรกเริ่มปลูกผมนะคะตั้งแต่เที่ยงวันออกจากห้องผ่าตัดตอนตีหนึ่งค่ะเจ้าตัวบอกว่าเป็นเคสที่ยากแต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีจนตอนนี้นะคะเริ่มเข้าที่บ้างแล้วจากนั้นนะคะจะยกเครื่องหน้าก่อนวันปีใหม่เริ่มจากการทำศัลยกรรมชุดใหญ่ทั้งจมูกแล้วก็คางพร้อมกันบอกเลยว่าอยากสวยต้องพร้อมเจ็บเพราะทุกอย่างต้องลงทุนค่ะ แต่ทว่าล่าสุดนะคะกลับมีดราม่าระอุทั้งโซเชียลค่ะเมื่อแพรรี่ไพรวัลย์นะคะได้โพสต์ข้อความนะคะชาวเน็ตที่เข้ามาแซะที่ว่าไหนบอกว่าศัลยกรรมเป็นบาปไงโดยงานนี้นะคะในภาพแพรรี่ก็ได้ฟาดกลับที่ว่าตูขอคลิปที่มึงอ้างค่ะถ้าดูไม่จบดูแค่ลูกอีกจุดๆๆๆตัดไปแล้วมาเม้นตูด่ายันแม่เลยนะเอามาซึ่งแพรรี่นะคะก็ได้โพสต์แคปชั่นฟาดเดือดแรงไม่ไหวที่ว่าและอีนางนี่ที่บอกว่าศัลยกรรมเป็นบาปแฮชแท็กองตูลงและทีแรกเนี่ยก็ว่าจะไม่อะไรแล้วนะคะแต่คนเข้าใจดิฉันผิดเยอะมากดิฉันอยากถามหาความรับผิดชอบไปถึงทีมงานของคุณชูชัยที่ตัดเอาคลิปจากรายการมิสเปลี่ยนก้าวของดิฉันไปสั้นๆอย่างที่ชวนให้คนเข้าใจผิดแถมยังพยายามพูดชี้นำในคลิปเรื่องที่ว่าดิฉันบูลลี่คนศัลยกรรมอีกพวกคุณต้องการอะไรจากการทำแบบนี้คะพวกคุณคำนึงถึงข้อเท็จจริงหรือความเป็นธรรมกับคนที่พวกคุณเนี่ยพาดพิงและกล่าวถึงมากน้อยแค่ไหนคะมีความสามารถในการสร้างคอนเทนต์ได้แค่นี้เองเหรอตอบดิฉันด้วยค่ะ โดยก่อนหน้านี้นะคะใน TikTok ส่วนตัวของคุณชูชัยชัยฤทธิเลิศนะคะไฮโซเพชรพันล้านก็ได้ออกมาโพสต์คลิปถึงแพรรี่ไพรวัลย์นะคะซึ่งในคลิปก็มีไฮไลท์ที่ตัดออกมานะคะคล้ายว่าแพรรี่เนี่ยเคยพูดโบลี่ศัลยกรรมว่านั่นคือบาปค่ะ ทั้งนี้นะคะในคลิปดังกล่าวค่ะก็มีเสียงคนถามคุณชูชัยนะคะว่าปีขาตอนนี้คุณแพรรี่เนี่ยเขาไปทำหน้ายกเครื่องทั้งหน้าเลยนะคะด้านคุณชูชัยนะคะก็ได้เผยว่าก็จากพระน้องก็กลายเป็นคนธรรมดาจากความเป็นผู้ชายก็ออกเป็นสาวเนาะเห็นไหมคะว่ามนุษย์ของเราเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนปรับตัวเองได้ทุกสถานการณ์จะนับภาษาอะไรที่ตอนนั้นที่เขาบอกอย่าทำศัลยกรรมแต่ตอนนี้เขาทำก็ไม่ผิดนะคะเพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยแค่ชั่วโมงนึงอารมณ์โกรธก็กลายเป็นรักอารมณ์ที่อ่อนน้อมก็เป็นถอยๆก็มีมันอยู่ที่คนเขาเรียกว่าตัณหาในใจเราจิตนี้เคลื่อนไหวสติอยู่ตลอดเวลามันปรับเปลี่ยนไปตามอารมณ์กิเลสตัณหาตอนนี้คุณแพรรี่เนี่ยอยากสวยไม่ผิดค่ะสวยขึ้นเด่นขึ้นใช้ไรขึ้นอาจจะเป็นพรีเซนเตอร์ได้เงินด้วยเก่งเหลือเกินค่ะพระไพรี่พระไพวันนอกจากนี้นะคะยังมีเสียงในคลิปถามต่อว่าแต่ตอนนั้นเขาเคยบูลลี่ศัลยกรรมเขาบอกว่าเขาภูมิใจในหน้าเดิม ด้านคุณชูชัยนะคะก็ได้พยายามอธิบายว่าว้ายเขาไม่ได้บูลลี่ลูกเขาว่าชาวเน็ตที่มาต่อว่าเขาเขาก็ต้องแย้งไปตรงนั้นแหละเขาไม่ได้มีไอเดียที่จะคิดอะไรฉับพลันขนาดนั้นหรอกทุกอย่างก็เกิดจากอารมณ์กับความคิดในบันดลนั้นตอนนี้ทุกอย่างสถานการณ์มันปรับเปลี่ยนได้ชื่นชมค่ะทำให้คนในคลิปนะคะก็ได้ถามต่อว่าปีกับแพรรี่เนี่ยรู้จักกันด้วยใช่ไหมคะงานนี้นะคะคุณชูชัยก็ได้กล่าวว่าอ๋อนิสัยดีมากตอนเป็นพระก็เรียกพระไพวันตอนเป็นนางก็อ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็เป็นคนรู้จักทำมาหากินปีชอบคนแบบนี้นะคะก็ตราบใดที่เราเกิดมาเป็นคนสำคัญต้องอยู่ในศีลธรรมซึ่งแพรรี่เขาบวชเรียนมานานย่อมมีอะไรที่มีสติปัญญารักษาใจเขาทำหน้าสวยฉ่ำเดี๋ยวหนุ่มเกาหลีติดตึมแน่ค่ะ
ส่องกระจกปลอมทั้งหน้า
อ้าวบูลลี่นี่
แต่ชนะดั้งเดิมพ่อแม่ฉันให้มา
ทำบ้านลูก
ไปใส่ยกงศัลยกรรมเป็นบาปเป็นบาป
ขว้างงูไม่พ้นคอจริงๆ
ปีค่ะ ตอนนี้คุณแพรรี่อะค่ะเขาไปทำหน้ายกเครื่องทั้งหน้าเลยนะคะปี
ก็จากพระเนาะก็กลายเป็นประชาชนธรรมดาจากความเป็นผู้ชายก็ออกเป็นสาวเนาะเห็นไหมครับมนุษย์เราสามารถปรับเปลี่ยนปรับตัวเองได้สถานทุนการจะเป็นนับภาษาอะไรกับที่ตอนนั้นก็บอกว่าอย่าทำศัลยกรรม
ปีใหม่หน้าใหม่ใช้ไรกว่าเดิมค่ะ
แต่ตอนนี้เขาทำก็ไม่ผิดนะคะเพราะมนุษย์เราแค่ชั่วโมงหนึ่งอารมณ์โกรธกลายเป็นอารมณ์รักอารมณ์ที่อ่อนน้อมกลายเป็นปล่อยปล่อยก็มีมันอยู่ที่คนเขาเรียกว่าตัณหาในใจเราจิตนี้มันเคลื่อนไหวสปริงอยู่ตลอดเวลามันปรับเปลี่ยนไปตามอารมณ์กิเลสตัณหาว้ายก็ไม่ได้ไปบูลลี่ลูกเพราะว่าชาวเน็ตที่มาต่อว่าเขาเขาก็ต้องต่อแย้งไปตรงนั้นแหละเขาไม่ได้มีไอเดียที่ไปคิดอะไรฉับพลันอะไรขนาดนั้นหรอกทุกอย่างมันก็เกิดจากอารมณ์กับจากความคิดในบัดดลนั้นแต่ตอนนี้ทุกอย่างสถานการณ์มันปรับเปลี่ยนได้ชูชัยชื่นชมค่ะนิสัยดีมากตอนเป็นพระก็เรียกเป็นพระไพวันแล้วก็น้องแพรรี่ก็มาเป็นเพื่อนเจ้าสาว
เอา หนูสามารถมาเจริญพุทธมนต์ให้ได้นะคะ
ตอนเป็นนางน้องก็เป็นนางที่อ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็เป็นคนรู้จักทำมาหากินเนาะชอบคนแบบนี้หน้าสวยฉ่ำเดี๋ยวหนุ่มเกาหลีติดตึงแน่
เกาหลีไม่เอาแล้วค่ะดิฉันแบบมีความทรงจำไม่ค่อยจะดี
ก็ต้องบอกเลยว่าหลังจากที่แพรรี่ไพรวัลย์นะคะออกมาฟาดแรงไม่ไหวแบบนี้คลิปนี้นะคะก็ถูกลบออกไปอย่างไวแสงค่ะแต่ดูเหมือนว่าแพรรี่ไพรวัลย์นะคะจะไม่จบง่ายๆค่ะก็ออกมาฟาดเดือดไม่สนว่าลูกใครที่ว่าจะประจบประแจงเจ้านายก็ไม่มีปัญหานะคะแต่ควรมียางอายมากกว่านี้ไม่ใช่ทำคลิปให้เจ้านายดูดีแต่กดคนอื่นดูแย่พร้อมอีโมจิกอกตาบนค่ะ จากโพสต์นี้นะคะก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์มากมายค่ะไม่ว่าจะเป็นใครจะมาต้านเธอได้ไปกว่านี้ฟาดมันค่ะฟาดแฮชแท็กฉันเชื่อมั่นในตัวเธอเริ่มแล้วแม่เดือดปุ๊ดปุ๊ดแม่ฟาดแรงๆแบบจุกๆส่งท้ายปีแล้วมีทุกสังคมค่ะและอีกหนึ่งข้อความนะคะที่บอกว่าจริงค่ะกำลังเจออยู่ ก็ไม่รู้ว่าเรื่องนี้นะคะคุณชูชัยจะออกมาชี้แจงหรือว่าโต้กลับยังไงนะคะบอกเลยว่าต้องติดตามกันต่อไปทาง TOP DARA เท่านั้นค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ทางช่อง YouTube Top Dara ด้วยนะคะ